สวัสดีครับ สวัสดีครับนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นะครับช่องนะฮะมายูสคาร์นั่นเองนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมกันที่เดิมเลยนะครับ วันที่ ยี่สิบห้า เดือนเจ็ดนะฮะอีก ห้า วันก็สิ้นเดือนแล้วนะครับ วันนี้นะผมอยู่กันที่เดิมเลยนะครับนะก็มีรถกระบะนะสายลุยสายออฟโรดไว้ขึ้นทงขึ้นสวนนะครับ รุ่นบอกได้เลยว่ารุ่นนี้ค่อนข้างหายากโคตรๆเลยนะครับ กับเจ้าตัวนะครับ Isuzu D-Max นะครับ สามจุดศูนย์ นะครับ เกียร์ manual ขับ สี่ นะครับ สี่คูณสี่ Diff Lock ปี สองพันยี่สิบสองเองนะครับโหแบบ หากันควักเลยทีเดียวนะสำหรับเจ้าตัวนะครับ ตอนเดียวด้วยนะฮะ Isuzu D-Max รุ่นนี้ค่อนข้างหายากเลยนะครับ เป็นตัวโฉมล่าสุดเลยนะครับ ใครที่กำลังมองหาอยู่นะครับ ได้เห็นคลิปนี้แล้วสนใจนะฮะแนะนำให้จองล็อกรถไว้ได้เลยนะครับ ผมบอกได้เลยว่านะครับ หากันควักเลยทีเดียวนะครับ ค่อนข้างหายากมากๆ แล้วก็คันนี้นะครับเป็นรถมือเดียวด้วยนะครับ มือเดียวป้ายแดงแล้วก็ไมล์แบบหลักหมื่นน้อยมากนะครับ ไมล์หลักหมื่นเลยนะครับ ใครสนใจนะครับ ติดต่อมาด่วนเลยที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ สาม แปด สี่ แปด สี่ ศูนย์ สี่ นะครับ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดทั้งภายนอกและก็ภายในแล้วก็ตัวเครื่องของเจ้าตัว Isuzu D-Max นะครับ สามจุดศูนย์ นะฮะ Single Cab นะฮะหรือว่าตอนเดียวเกียร์ manual นะครับ สี่คูณสี่ Diff Lock คันนี้ว่าน่าสนใจยังไงนะครับ ก่อนที่เราไปชมในส่วนตัวรายละเอียดของเจ้าตัว All New D-Max คันนี้ รบกวนคุณลูกค้ากดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe และกดกระดิ่งทางช่องของผมให้หน่อยนะครับ เพื่อเป็นการแจ้งเตือนเวลาผมได้ลงคลิปใหม่นะครับ ตัวนี้นะครับเป็นสภาพที่รถเพิ่งเข้ามาใหม่นะครับ ยังไม่ได้ล้างยังไม่ได้ปรับสภาพใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับ ให้ลูกค้ามาดูนะครับ สภาพแบบสดๆ รถเข้ามาแบบใหม่ๆเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับ ผมบอกได้เลยว่านะครับพลาดนะครับคันนี้ไปเสียดายแน่นอนนะครับ ราคาเราเปิดขายเพียงนะครับ ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะฮะ ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท ลูกค้าเครดิตดีนะ ฟรีดาวน์ได้เลยนะครับ ตัวนี้เป็นตัวโฉมนะครับ Minor Change ล่าสุดเลยนะครับ ป้ายแดงก็ต้องสั่งออเดอร์นะครับ มือสองก็ค่อนข้างหายากนะครับ มาแล้วนะก็อย่าปล่อยนะครับ ให้หลุดง่ายๆนะครับนะฝากเลยนะครับ คันนี้ก็จะเป็นตัวเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ สามจุดศูนย์ ดี ดี ไอ Blue Power นะครับ เป็นตัวเครื่องยนต์ดีเซลขนาด สามจุดศูนย์ ลิตร หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด แรงม้านั่นเองนะครับ ได้เป็นเกียร์ manual หก speed นะครับ บวกกับตัวการขับเคลื่อน สี่ ล้อนะครับ diff lock นะครับ โฉมด้านหน้าก็จะเป็นไฟหน้าแบบนะฮาโลเจนใสๆแบบนี้เลย กระจังหน้าจะได้เป็นเขี้ยว สอง ชั้นนะครับ สีดำตัดกับสีเทาอย่างนี้เลย สวยๆ งามๆนะฮะนะมีในส่วนตัวไฟเลี้ยวจะอยู่ด้านล่างนะครับตตัวนี้นะครับไฟตัดหมอกยังไม่มีมาให้ ตัวรถนะฮะเราการันตีได้เลยนะครับ ไม่มีประวัติชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตีลังกาดัดแปลง modify remap ตัวเครื่องยนต์แน่นอนนะครับ การันตีล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ นี่นะครับในส่วนตัวกันชนหน้าแนบสนิทเลยนะครับนี่เลยแนบสนิทเลยตัวรถบางๆนะครับ บางๆเลยนะครับอ่านี่นะครับรัดด้วยกับยางนะครับ อ่ายี่ห้อ Crosswind นะ Crosswind นะครับเป็นยางนะครับ ออฟโรดเลยนะครับเป็นยางออฟโรดเลยนะครับสองสี่ห้าเจ็ดศูนย์ อาร์ สิบหก ล้อแม็กกระทะนะครับแบบนี้เลยอ่านะครับยางคันนี้นะครับจะได้ยางปี สองพันยี่สิบเอ็ด สัปดาห์ที่ ยี่สิบเก้า นะครับช่วงล่างนะครับ เดิมๆนะฮะอันนี้ยังไม่แบบ ทำความสะอาดนะครับเดี๋ยวเราล้างทำความสะอาดให้นะครับ นี่เลยช่วงล่างแบบเดิมๆนะฮะสภาพแบบเร็วๆสดๆเพิ่งเข้ามาใหม่ล้อเลยนะฮะใครพลาดคันนี้ผมบอกได้เลยว่าน่าเสียดายนะครับกับลูกค้าที่กำลังมองหานะครับสภาพนะไมล์หลักหมื่นนะฮะนะครับไมล์หลักหมื่นแล้วก็สวยๆแบบนี้นะครับแทบไม่มีริ้วรอยเลยนะครับแทบไม่มีริ้วรอยเลยนะฮะตัวนี้นะครับกระจกนะฮะจะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะหูช้างสีดำด้านเบ้าเปิดสีดำด้านนะครับนี่เลยนะฮะนี่ในส่วนตัวภายในนะครับได้เป็นเบาะ หนังสีดำนะฮะสเปคเดิมโรงงานนะครับดู mark โรงงานต่างๆนะครับตะคงตะเข็บเม็ดอาร์ตนะฮะ เดิมๆนะฮะ นะเดิมๆเลยนะครับไม่ต้องไปรอป้ายแดงนะครับมาว่าผมนี้นะครับรถมีพร้อมปล่อยเลยนะครับจะซื้อสดจากไฟแนนซ์นะครับติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะครับนี่นะฮะในส่วนตัว น็อตเนิร์ดต่างๆไม่มีขยับนะฮะพวงมาลัยนะครับสามก้านแอร์แบ็กนะครับแบบนี้เลยนะฮะนี่เครื่องเสียง ก็จะเป็น เอ็ม พี สาม นะครับนะ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม เอส ยู บี เอ ยู เอ็กซ์ นะครับ เกียร์ manual หก speed นะครับอันนี้ก็จะเป็นเกียร์ โฟร์ นะครับนะมี diff lock มาให้ด้วยนะครับนี่รายละเอียดนะฮะตรงนี้ยังไม่แกะเลยนะครับสวยๆสวยๆแบบนี้นะครับสวยๆแบบนี้ค่อนข้างหายากนะฮะอ่าใครสนใจบอกได้เลยต้องรีบติดต่อมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ สาม แปด สี่ แปด สี่ ศูนย์ สี่ นะครับกระจกไฟฟ้านะครับ central lock นะกระจกตัวด้านข้างนี้จะเป็นออโต้ไฟฟ้าเลยนะครับ นี่ตัวรถนะครับท้ายกระบะเดิมๆนะครับเดิมๆตะคงตะเข็บเม็ดอาร์ตต่างๆเดิมๆนะครับ นี่บางๆนะครับคัสทรงคัสซีนะครับ นี่เลยไม่มีรอยสนงสนิมเลยนะฮะลูกค้า นี่สวยๆเลยนะครับยางแบบดอกลึกๆเลย นะครับสติกเกอร์ diff lock ติดมาให้แล้วไฟท้ายนะครับก็จะเป็นไฟท้ายนะครับ ตรงรุ่นเลยนะครับตรงรุ่นเลยนะครับเป็นตัวท้ายกระบะแบบเปิด manual นะครับ นี่เลยสวยๆนะฮะ นี่นะครับ ฮะจะเปิดแบบนี้ทั้งสองข้างนะครับ อ่านะฮะแล้วก็ นะครับตัวตะเข็บเม็ดอาร์ตนะครับน็อตเนอร์ต่างๆไม่มีขยับเลย นะครับรถใช้งานจริงๆนะฮะรถใช้งานนะครับ นะเหมาะสำหรับลูกค้าที่อยู่ภาคเหนือหรือว่าอยู่ทางใต้นะฮะที่เข้าสวนปาล์มนะฮะขึ้น ขึ้นดอยขึ้นอะไรต่างๆ เหมาะเลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับ ผมแนะนำนะฮะค่อนข้างหายากมากๆนะฮะหากันจนควักเลยสำหรับเจ้าตัวนะครับ All New D-Max นะครับ สามจุดศูนย์ นะครับตัว Spark ตัวตอนเดียวนะครับเครื่องยนต์ดีเซลขนาด สามจุดศูนย์ ลิตร หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด แรงม้านะครับ ตัวเครื่องกริบๆเลยนะครับน็อตไม่มีขยับนะลูกค้านะครับ ไม่มีประวัติการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำเบรก เอ บี เอส นะครับ ดูห้องเครื่องนะครับ แห้งสนิทเลยนะครับ แห้งสนิทเลยในส่วนตัวห้องเครื่องนะครับ สวยๆแบบนี้นะฮะค่อนข้างหายากนะครับนะลุยๆนะครับนี้นะครับ ก็จะเป็นตัวเครื่องนะครับ สี่ เจ เจ สาม นะครับ แบบนี้เลยนะฮะ นี่นะครับ สวยๆ ผมบอกได้เลยว่าใครที่สนใจนะครับ นะหยิบโทรศัพท์นะหยิบโทรศัพท์ขึ้นมานะแล้วกดกดเบอร์ ศูนย์ แปด สี่ สาม แปด สี่ แปด สี่ ศูนย์ สี่ หรือว่า add ไลน์เบอร์ผมเบอร์นี้ได้เลยนะครับ ผมแนะนำเลยใครสนใจต้องจองล็อกรถด่วนๆนะครับ มาไวไปไวแล้วก็เป็นรถที่หากันควักๆเลยนะครับ ไม่ค่อยจะมีในท้องตลาดนะครับ ราคาเราขายเพียง ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะฮะ ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณหมื่นกว่าบาทนะฮะไม่ต้องใช้เงินออกรถก็ได้นะครับ ก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับ ฝากด้วยนะครับสำหรับเจ้าตัวนะฮะ Isuzu All New D-Max สามจุดศูนย์ ดี ดี ไอ Blue Power นะครับ เกียร์ธรรมดานะครับ สี่คูณสี่ Diff Lock คันนี้น่าสนใจมากนะครับ ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะจ๊ะ สวัสดีผมมาอิสคาก็ขอตัวลาไปก่อนครับ